อันนี้ก็เงินออก
เอาสิเมือเลยเดี๋ยวนี้
ฮะ
เมือแล้ว
รถบ่ได้มีตาได้นี่ โค้งบ่ได้เอาซ้ำนี่
ข้าวเมือได้สนะ
ขาตั้งกล้องอยู่ไหนวะ
มันเริ่มมืดแล้ว
มันมืดไวได้ยามนี้
ปลาของเรานะฮะทุกคน
ปลาทอด
กระดูกซี่โครงบ่
ชีสนี่แหละของกูเชอนี่
โอ้ย มึงสิเอาไว้ให้หยัง เอาเมือโลด
ไอ้กูซื้อมาแต่ละเทื่อสะพอบ่เบิด
เอ้า มึงก็เอาเมือเซ
คนงานเกณฑ์ไง อันนี้ก็เขาคนเขาจะเขากิน
บ่ได้มัดดอกข้าวนะมื้ออื่นนะ
ก็จะเกี่ยวข้าวมื้ออื่น
35 บาทบ่นั่นนะ แนวใส่น้ำนะ
35,000 จักบาท 50 บาท
มันสิได้เติมตลอด มันน้อย
สรุปมันน้อยหรือมันใหญ่
มันน้อย
จักบ่ฮู้ มันมีแต่รุ่นมันก็เลยซื้อ
ต้องหานใหญ่พุ้น มันต้องมี คิงบักน้อยนะ อุ่นๆ อย่ามาตากลมหลาย
ปลานี่ให้ไปครัวนี่
หึ
มันแซ่บไปกินกะโทรมาเฮ็ด
สิให้ไผกิน เขาไปถ่ายคลิปอยู่ มาดาม ออกมาเถิด
อะเติด
กินยาแล้วแมลงเด้อ อ่ะ ก่อนเด้อลูกเด้อ หมูมันเป็นไรนะ
โอ้ย ขาดดังนะฮะนะ เอาไป เอาไป เอาเข้าไป
อีดัง
คิงมันอุ่นๆ
เอาคนข้าว คนข้าว เออ มักนาว มักเล่นแบ่งอ่ะแม่
แน่ กระทรงกระสอบ
กระสอบเรา
อุ้ย ผักอันนี้นี่
ปลาตัวหมากโม เวลาเขาจะมาขายหน่วยเท่าไหร่เกาะ โอ้ หากนมาแต่ในเมืองพี่น้องเอ๋ย มันอาบน้ำแล้วอีแคน มาดาม ก็
มันค่ำแล้วลูก
มื้ออื่นพุ้น จะไปขวาดสาง ไปงมหอย อะไรนี่ เกี่ยวเฮาปานี่ไปไว้ในไสวะ
เอาถ่านมาให้แม่หน่อย ถ่านให้แม่กินมะโมแตงโมหน่อย
แตงโมนะลูก เราจะใช้กันนี่
มันกินได้ 50,000 นะ
อะไร อะไร
เอาถาดมากับมีดให้แม่นะ แม่จะกิน
ไปเลาะตลาดก็งงๆ พี่น้องเอ้ย แบบคล้ายๆ คือเฮาบ่เคยไปนี่นะ <laughs> ไปย่างหาอันแม่ค้าจนเป็นวิน อยู่พี้เด้อ อยู่พี้เด้อ
สิมืดแล้วนี่ 5 โมงกว่ามันมืดแล้ว
นะ
อีเอื้อย
ไม่ใช่ไปไม่รู้
แค่จัดไข่แค่นี้มันก็ยากเนาะ อีเอื้อยนี่ โอ้ย ชักจะยอมมันแล้วแหละ มึงคือบ่มัดแต่กี้นะบ่
เอาแบ่งแล้ว
แบ่งแล้ว ใช่เลย นี่
กระเทียมถุงหนึ่งเลยนะ
ก็แล้วกูบอกมึงให้เตรียม เตรียม
ผักอะไรอยู่ในนี่ ผักบัวละพากับผักกะหล่ำ
กูว่าบ่ได้กินหยัง กระดุมส่งจนขาด หากระซื้อส่งกระขาด 300 บาท คือบ่เป็นแนวนี้
มาทางพี้
ขอบคุณจ้า
ผู้ใหญ่ใจดี ทางสวีเดน
ขอบคุณค่ะ
เพิ่นซอยซื้อไข่ก็เลย
ขอบใจหลายๆ เด้อ
เอามือให้ลูกแผงหนึ่ง แล้วก็ซุปปานี่แผงหนึ่ง ให้น้องการ ให้บักอ้วน
ให้อ้วนแผงหนึ่ง ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ กันแล้วกัน
ไปเมือ ฟ้าวเมือ เออ
พากินกุ้งนำบ่
มื้อใดสิมาเอาไก่นะ
มื้อใดเอื้อย ว่าแนวใด ยังบ่ใส่หัว ต้องเบิ่งเฮ็ดคอกให้มันก่อน มื้ออื่นเกี่ยวเขา
บ่ต้องไปเฮ็ดกว้างเด้อ
ข้อยก็สิเฮ็ดคอก บ่มีเวลาเฮ็ด
มึงนะมันมีคอกเรียบร้อยแล้วสะคอน ไปแค่อ้อมแล้วก็จบ มันบ่ได้ยาก
ขี้เกียจมาเทมันหยองมันหยังอีก เขาก็บ่ว่าง
เอาขี้ลานนะลงก่อน
มีแต่เอาไม้มาตอกเฮ็ดแบบนี้แหละ บ่อยากซื้อนะ
บ่ต้องเฮ็ดใหญ่เฮ็ดคอก
เฮ็ดน้อย
น้อยคอก
ส่ำเฮือนรถไถนั่น 10 โตนะ
เออ ส่ำเฮือนรถไถ
ธุรกิจขยายพันธุ์ไก่พี่น้องเอ๋ย เลิศเลอเปอร์เซอร์
จะเบอร์ 2 บ่โทรศัพท์
แล้วใช้ค่าดังกล้องนะแทน โอ้
ย่านค่ำเข้ามาเลย
บ่กินกุ้งบ่
บ่มีตา
บ่ บ่อยู่กินอันจุ่มปลานำกันบ่
จ้า ขอบใจหลายๆ
อุตส่าห์ซื้อ
รถบ่มีตา
ตาก็ไม่มีรถนั่น
มีโคมอยู่ได้
ขอบใจ ขอบใจ
หนาวอากาศหนาว
แล้วเขาก็แม่
ฉันมีโคมอยู่นะ เมื่อยเด้
ปวดขา
จะเสียเอาอย่างไรมาเจาะนี่
โอ้
จอแบบไหนมึงว่า
น้ำไก่ ดูขยะ อยู่ได้สัก
เออกูเคยเห็นอยู่อันที่เขาใส่อันจอไปทั่วแหละ
ก็อยู่ข้างในไง
เออที่เป็นจอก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 อันจอแล้วมันไหลออกมาเองนะ
เอาซื้อทางแบบนี้ นี่ทางนี้แหละ
อ๋อนี่แหละนี่ ก็ตั้งสูงๆหน่อยเฮ้ย หาเนี่ยเขาไปตั้ง
ทางหนึ่งสองเจาะ
เจาะเอาจากหาหรือหกนี่อันนี้นะ
บอกให้พ่อมากินขนมก่อนลูกมา พ่อมากินขนมก่อนเหนื่อยเนี่ยเราไปขนข้าวมา
ไปในเมืองมาไปหาเงิน จากเมืองนอกพี่น้องเอ๋ย จากประเทศแคนาดา จากประเทศแคนาดา
เกิด
มากินขนมก่อน
เดี๋ยวหมาจะเอาไปกินก่อนคนใส่อีก
เดี๋ยวความกินนมก่อนมา
จากอ้ายใหญ่ใจดีเพิ่นทางประเทศแคนาดาเป็นครั้งแรกเนาะ ที่เราได้หาเงินจากประเทศแคนาดาเพิ่นฝากมา100เหรียญแคนาดา พอดีเป็นเงินกีบนะ 1,421,000 กีบ เพิ่นซื้อไข่อันนี้นะซื้อไข่อุดหนุนไข่เฮา
โอ้สิมืดเลยมือสิมาง่าย
อุดหนุนไข่ ยาสิเฮาสิอันนี้ก่อน ไหลมาก่อนมันได้สิได้แตะ โอ๊ย โอ๊ย แม่มึงเสีย
มืดแล้ว
มากินนี่สิ
1 ล้านเท่านั้นก็
400,000
421,000 กีบ หารให้65โอ้ย1 ล้าน
สบู่นี่ไว้ใส่ใช่นี่นะ
65คูณ
ไว้ห้องน้ำมาแล้ว
230,000
โอ้นี่คือสบู่คิง
421,000
ก็คือสบู่คิงเลยกินหน่อย
คืออะไรอ่ะ
เอาไว้กัน
หาร130,000ได้10แตะ10แตะพอดี ไก่นะ
บอกมากินนมก่อน
เป็นให้ไปแจกอันเป็นให้ไปถวายวัด
มากินขนมก่อน
เป็นให้ไปถวายวัดถ่ายแล้วก็ถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งแน่เพิ่นว่า
มากินขนมลงมา เดี๋ยวให้มาดามเอื้อจัดการค่ะ
ได้รับเงินมาแล้ว
กินลงเลย นี่
ไป
เอาเราไม่กินน้ำยัง ใส่บักแคนเด้
กินโลด แค่เดี๋ยวกิน
มันใส่เสื้อผ้าเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวมันอาบน้ำเพิ่มแคนเลย
เหมือนสิมาง่าย
มันเสร็จแล้ว
ไอติมให้อาบ
ค่ำมาแล้วก็อากาศเย็นหนาวอีกแล้ว
อาบน้ำ เข้ามาแล้วก็อาบน้ำสระผมลูก
อากาศเย็นอีกแล้ว
มันไม่สบาย
1,400,000 ก็ขอบใจหลายๆเด้ออ้ายใหญ่ใจดี ขอบมกขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆเด้ออ้ายใหญ่ใจดีทางประเทศแคนาดา ที่อุดหนุนซื้อไข่ไก่ ในส่วนตรงนี้ก็สิกลายเป็นหัวอาหารมันคือเก่า
เพราะหัวอาหารจะหมดแล้ว
เป็นอะไรกระเป๋าใหม่ ใส่โชว์ไปมาได้กระเป๋าใหม่ ไปไหนลูก ผมมัวแต่เรียงข้าวอยู่กลัวฝนมันตก
อ้าว
นี่จะเรียงเสร็จพอดีมันฝนไม่ตกมันโล่ง
ไปหั่นปลานะ
เมฆมืด ครับ
เตรียมทำ
อะไร
เฮ้ยมึง
เอาไปกินนั่นตัวนี้
เออพูดแหละกูสิถามมึงมากพูดแหละจังกิน
กินโลดกินโลด
มึงไม่กินเหรอ
ไม่กินครับ
มันสิมืดแล้วยังพันได้เมื่อยอยู่จนตะเวนตกดิน
อ้าว <laughs> ไปเมื่อกระถ่ายขีบสองขีบ
เดี๋ยวก็มา
สองโลคลิป
จังมา
3 ชั่วโมง
อยากจะมอง
ตอนเมื่อนี่ก็ได้ขีดหนึ่งแล้วนี่
มันบ่มีสัญญาณแถวนั้นมันมีแต่ป่า
ว่ามันไม่ถูกป่ะ
และสัญญาณมันบ่ส่ง
อืม มันติดสัญญาณ
มันมีแต่ต้นไม้ใหญ่
อ๋อมันบัง
เสาสัญญาณก็อยู่ฝั่งโน้น
เอามันก็ตีไปทางนู้นแล้วสัญญาณมาไม่ถึงหรอก
มันบัง อันนี้มันสูงแล้วมันส่งลงมานี่เฮาผัดอยู่สูง
อืม
หลักมันก็อยู่สูง
มันก็เลยพอดี
มันเลยส่งมา แต่เราลงไปอยู่พุ่นมันก็สิโอเคสัญญาณนะ
อืม
เหมือนมาอย่าง
เพราะว่าสัญญาณมันส่งลงพุ่น
ครับลงไปทางนู้นเนาะ
ใช่
บอกว่ามันมาเจอนี่
มันมาแล้วแล้ว
บอกเดียวนี่แล้วครับแล้วก็ซ่าซ่าก็มันสินั่น
เงือดเงือดอีเหมือนกับซ้ำจะกันยากอีแน่น
อีเมยก็ซ้ำกันกับอีแนนหั้นแล้ว
เออโยดโยดเฮ็ดหยังก็โอ้
อ้อ
ยรำคาญมันบอกไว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 แล้วก็โยดโยด
คือใกล้ๆแน่นบอกตอน
แล้วก็เข้าใจ
คือกันกับอี
แรกน่ะ
ซ่านู่นนี่นั่นช่างหยังก็
แนน ไม่รู้ว่าอีแนนนะบอกว่าไวๆแหน่ก็แฮ่งก็ย่างซะ
โยดโยด
ของคนคือกัน โอเคพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ขอบใจอ้ายใหญ่ใจดีทั้งเมืองนอกหลายๆเด้อทั้งประเทศแคนาดา
มาแล้วแม่นำ แล้วแม่อีเมินค่ะ
ที่ช่วยอุดหนุนไข่ไก่อันนี้เพิ่นก็สิทำบุญหั้นแหละเพิ่นให้เขาถวายวัด ก็คือเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วแหละสิไปถวายแค่สองวัด วัดละห้าแผง กับถวายไปแล้วก็แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดหยัง